ลืมการว่ายน้ำที่พ่อสอนไปอะ
ลืมการว่ายน้ำเดี๋ยวพ่อจะลงไปเล่นด้วยนะ
แต่หนูจำได้เลย
โอ้นี่คือตัวอะไรอ่ะ
six seven
six seven
วันนี้มีเกมภารกิจหนีจากปีศาจ six seven
six seven อ้าวอันดา อ้าว
โอ้เลย
อิงอิง one two three เอาไม่ไหลไม่ไหล
เกี่ยวกับความลื่นนะ
เอ้ อ้าวสวัสดีครับนี่เด็กๆจะไปไหนครับ
ไปว่ายน้ำ
ไปว่ายน้ำ
เนี่ยพ่อดูสภาพหนูตอนนี้ดิ
<laughs> ทำไมน้องยังดูได้เลย
ว้ายแล้วดูกระโปรงหนูบ้างดิ
ไม่เป็นไรก็ปกติแล้วแหละชุดว่ายน้ำ
ดีนะมันมีกางเกงสั้น
แล้วมีตังค่าเข้ายังเนี่ย
ไม่ยังไม่มี
มียัง
ไม่แน่ใจนี่ไง
อ๋อได้เด็กๆได้ออมสิน
ตังไว้นี่ด้วย
หยอดออมสินเพื่อที่จะไปทำอะไรครับ
จะเอาไปซื้อ iPad
ไม่ใช่ซื้อ iPad สิเพื่อที่จะเอาไปเป็นค่า
สระน้ำเอ๊ะหนูมีอันนี้ด้วย
สระน้ำ ใช่ไหม
เปิดเพลงด้วย
เปิดเพลงอ้าวไม่ใช่สิ
เนี่ย
อ่าโอเคเด็กๆพร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วไปลุยกันเลย
ไป let's go ชิปุ๊บปุ๊บ
อ่าตอนนี้อันดาก็อยู่ในสระว่ายน้ำแล้วอันนี้จะเป็นสระเด็กนะอันดาแต่น้าลองยืนหน่อยสิลูก โอ้ แค่ขาแค่เท่าท้องอันดาพอดีเลย
ลืมการว่ายน้ำออกซิเจนสอนไปแล้ว
สระนี้ ของเบบีส่วนพี่หอมอยู่สระผู้ใหญ่
ลืมการว่ายน้ำที่พ่อสอนไปอะ
ลืมการว่ายน้ำเดี๋ยวพ่อจะลงไปเล่นด้วยนะ
แต่หนูจำได้เลย พ่อลองกระโดดลงมาแบบว่าซุปเปอร์ยาบู
แล้วก็จะมีสไลเดอร์ด้วยนะ อ่าไหนโชว์สไลเดอร์หน่อยสิ
นี่ไง นี่ไงข้างๆเนี่ย
อือฮึ โอ้
จะว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลยขนาดโอลิมปิก
พ่อสระว่ายน้ำขนาดโอลิมปิก
เนอะได้เลย
ว่าฟรีกินไม่อัน ป้าครบวงจร ใช่ไหมนาย
พี่หอมจะโดดน้ำ ไหนลองดูหน่อยสิลูก
คนนี้ก่อนเลย
อ๋อน้องไม่ค่อยไหวหรอกลูก นี่นี่สระผู้ใหญ่เลย
แม่พ่อพี่อ๋อกระโดดตึกลงไปแล้วอะ
ดูจะว่ายได้ไกลแค่ไหน
ไปเที่ยวหนูกับหนูว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้มันลึกนะลูกระวังเป็นตะคริว
กระโดดตึกแล้วนะ ถ้ากระโดดตึกไม่ฟัง
อ่าตายอาตาอันดาเอาดาลงหน่อยเลย
กระโดด ดีหูเสื้อ
เยี่ยมเลย อ่าแล้วทีนี้ก็มาสระเด็กได้แล้วนะ ไปลงไปสระเด็กเลยอันดา มีแว่นตาแต่ไม่ใส่แว่นตา
ว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้ว <laughs> อันนี้ใครก็ว่ายได้นะแบบนี้นะ ใครก็ว่ายได้นะว่ายแบบนี้ โอ้มีสไลด์ด้วยเนาะ โอ้อย่างนี้ก็เดินในน้ำได้สิอันดา
อะไรอ่ะ
เดินในน้ำได้สิ
เดินหนักเดิน
อ่าเดินไปนู่นดูที่นู่นนะ
อะไรนะ
โอ้ มีที่ให้เดินด้วยพี่หอมกำลังว่ายน้ำมา คนหนึ่งว่ายน้ำคนหนึ่งเดิน อู้ มาเลยมาเร็ว พี่หอมมาไปโชว์สไลเดอร์หน่อยลูก โชว์สไลเดอร์ให้ดูหน่อยเร็ว
มันขึ้นทางไม่ได้ ไป ไปดูมาอะไรเดียว
นี่ไปโชว์สไลเดอร์มา นี่มีสไลเดอร์ขนาดเล็ก
ขึ้นบ้าน
เดี๋ยวทีละคนนะเดี๋ยวพ่อจะถ่ายตรงนี้ พี่หอมกำลังจะลงมา นั่นไง เอาดาดาดาคนที่สอง เรียบร้อย เยี่ยมเลย โอ้ตรงนี้จะมี สระน้ำกว้างใช้ได้เลยนะเนี่ย อ่ะขึ้นมาทำไม
มันหนาว
อันนี้บริหารกล้ามเนื้อใช่ไหม
มันหนาว
มันหนาวอากาศมันเย็น เอาโชว์ดำน้ำมาดูหน่อยสิสักห้านาที
หนาวน้ำไม่เป็น
อันนี้ลงไปทำไมเนี่ย นี่สระผู้ใหญ่นะเนี่ย ลงไปทำไมสระผู้ใหญ่นะเนี่ย
ก็เลยจะไปเล่น พายุโอ
นี่ดูนักกีฬาโอลิมปิก ไง
ในโคคูณนะมันไม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ
โบกมือหน่อย
บายรถกำลังออกแล้ววิ่ง
บ๊ายบายได้ด้วยนี่ไง
ไปขี่เรือกลับกัน
เอาปล่อยสองมือด้วยนานจมเลยทีนี้ นักกีฬาโอลิมปิกจมเลย เอาใครจะขึ้นอีกเอา
นี่คนนี้คนนี้ ยิงอะไร
เอาเร็ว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 
เอาเลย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 โอเค ไป
โอ้พี่หอมนะลูก เอาอีกคนละรอบคนละรอบเร็วเร็ว โอ้ระวังระวังระวัง
ลื่นเลย
คนละหนึ่งครั้งเร็ว one two three
เอ้ยทุกคนหลบไปแล้ว
one two three เอาอันดา อ้าว อิงอิง one two three เอาไม่ไหลไม่ไหล
เกี่ยวกับความลื่นนะ
เอ้ อ้าวนักว่ายน้ำโอลิมปิก ทำมาอยู่ตรงนี้ลูก
หนาว
ทำไมนะ
หนาว
หนาว นั่นแหละอยากมาเองแล้วนะ พ่อไม่ได้บังคับนะ นักกีฬาโอลิมปิกอีกคนหนึ่ง
หนาว
นะ เออ นั่งสบายใจเลย กินเสร็จแล้วไปเล่นต่อนะ จะได้ตังค์นะเนี่ย